สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Enop Gamer กันอีกนะคะ วันนี้นะคะพี่นพก็จะมาเปิดกล่องนี่ค่ะ Spy X Family นะคะ เราจะมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรกันนะคะ แต่อย่างที่บอกอันนี้คือ เป็นกล่องที่เป็นคอลเลกชันนะคะ ไม่ใช่กล่อง Union Arena นะคะ โอเค งั้นเราไปดูกันเถอะว่าข้างในมันจะมีอะไรกันบ้างเนาะ มันจะมี เหมาะสำหรับ คนที่สะสมการ์ด นะคะ โอเค ไปดูกันเถอะ เอาละครับเพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่กับ อะไรนะ Spy X Family นะคะผมก็คือ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าเนาะจะได้รู้กันว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะคะ แต่เท่าที่พี่นพเคยแกะนะ เท่าที่พี่นพเคยแกะมันจะเป็น การ์ดที่เป็น ไม่มีพลังไม่มีอะไรสักอย่างเลย แต่ว่ามันจะเป็นการ์ดแบบ เป็นเหมือน พลาสติกเลยอ่ะ เป็น PVC เลยอะค่ะ มันจะแบบ แข็งทนทานแล้วก็เหมาะกับการสะสมนะคะ โอเคไว้ นี่ Spy X Family นะคะ อ๋อหนึ่งซองมี12แบบ นี่นะคะหนึ่งซองมีทั้งหมดอยู่12แบบนะคะ โอเค มา ชุบ ใบไหนซ้ำพี่นกก็จะแจกใบนั้นนะคะ สำหรับ Spy X Family การ์ดตัวนี้จะไม่ค่อยมีราคาสักเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนกับ Union Arena เนาะ Union Arena เนี่ยจะมีราคา อย่างไอ้ข้างหลังนี้ก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ไอ้อะไรนะ ตัวเนี้ย My Hero Academy นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสะสมเหมือนกันเนี่ย ถ้าดูจากกล่องเนาะ ถ้าดูจากกล่อง นะคะ การ์ดมันก็จะประมาณเนี่ยค่ะ การ์ดเป็นการ์ดฟอยล์สวยๆ แล้วก็เป็นลออยฟอร์เจอร์บ้างเป็นยอ หรือไม่งั้นก็ได้บอลหรือไม่งั้นก็ได้อาเนีย เอ๊ะ แต่รุ่นนี้รู้สึกบอลไม่มีนะ มันมีอีกรุ่นหนึ่งมาใหม่ละ รุ่นนี้ไม่มีบอล เนาะ โอเค เรามาดูกันเถอะ ข้างในมี12ซองจริง 12ใบจริงเหรอ เดี๋ยวลองนับ ทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19 มี20ซองค่ะ หรือว่ามันบอกว่ามีทั้งหมด12แบบไม่รู้ เอาละ พี่นกจะใส่ทีละ5 สรุปแล้วคือ 1ซองกี่ใบเนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยมาหารกันแล้วกัน อันนี้เป็นอาเนียกับแม่ยอนะคะ แม่ยอกำลังแบบที่ว่า อยู่ในโหมดมืดมืดมน <laughs> โหมดมืดมนก็คือแบบ ประมาณว่า กำลังจะมีเรื่องอะไรสักอย่างที่ทำให้แม่ยอหนักใจเนาะ อย่างเช่นเรื่องทำอาหาร โอ้ยน่ารัก อาเนียน่ารักมาก อันนี้ถือตุ๊กตานะคะ อันนี้ฟอเจอร์ ว้าว นี่ค่ะ รอยฟอเจอร์นะคะ รอยฟอเจอร์ นี่ก็รอยฟอเจอร์ค่ะ อีก action หนึ่งนะคะ สวยเนาะ การ์ดมันเป็นการ์ดอย่างเงี้ย ด้านหลังการ์ดก็จะเป็น อ๋อ ด้านหลังการ์ดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นรอยใช่ไหม อันนี้เซตรอย แล้วอันเนี้ยล่ะ นี่ อันเนี้ยก็จะเป็นใบอย่างนี้เลย อันเนี้ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย สวย แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้ที่ยอขอ ที่ไม่ใช่ที่ รอยขอยอแต่งงานหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ไป ว้าว อันนี้แหละ ไอ้ใบที่มันเป็นสีสีข้างหลังอะที่เป็นม้วนๆนะคะ ใบเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นใบตัวละครหลักเนาะ แต่สีของแต่ละสีไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของอันเนี้ยก็จะเป็นสีเหลือง เซตของยอก็จะมีสีเหลืองเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราไม่ได้สีเหลือง <laughs> เราได้สีแดงมา โอ้ยดูสิรอยเต็มเลยอ่ะ นี่นะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีรอย นี่ขวา ด้านขวาเนี่ยนะคะ ที่ตรงข้อนิ้วโป้งของผมนะ่ะ มีรอยตรงนี้ จุ๊บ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  เสียใจ จังเลย โอเค เราจะแยกระหว่าง รูปเดี่ยวกับรูปคู่ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นอาเนียอีกนะคะ น่ารักจังเลย ว้าวว้าว กำลังแบบ เจอสิ่งที่แบบมหัศจรรย์นะคะ นี่ อาเนียแบบคาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอยแบบคาดเหมือนกันเห็นไหม อันนี้จะเป็นรอยแบบคาด อันนี้จะเป็นอาเนียแบบคาด นะคะ เส้นสี อันนี้เส้นสีน้ำเงิน อันนี้เส้นสีเหลืองเห็นไหมคะ มันจะเป็นกลุ่มเป็นเซตของมันเนาะ โอ้แม่ยอค่ะ แม่ยอ ที่แน่แม่ยอมี แม่ยอนะคะ แม่ยอมีอะไรกลางหน้าผากเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ว้าว ต่อไปนะคะ ว้าว ก็จะเป็นเซตยอ อ๋อ อันนี้ถ้าเซตคาดอย่างเงี้ย จะเป็นตอนที่ เป็นชื่ออันนี้ละ เป็นเหมือนต่อสู้เห็นไหมคะ อันนี้ลอยก็จะถือปืนเห็นไหม ตอนนี้ลอยอยู่ในโหมดของ สายลับนะคะ สายลับ แล้วก็อันนี้ ก็อยู่ในโหมดของนักฆ่าเนาะ โอเค ต่อมา โอเค มาดูกันเถอะ โอ้ นี่ค่ะ เราได้เป็น ครอบครัวเลยนะคะ อันนี้คือแบบ ทั้งพ่อที่เป็นสายลับ แล้วก็แม่ที่เป็นนักฆ่านะคะ อยู่กับอาเนียจัง นะคะ น่ารัก อันนี้อาจจะเป็นเหมือนเซต ใหญ่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นเหมือนกรอบรูปนะคะ ด้านหลังจะเป็นสักๆนะ ไม่ได้มันเหมือนด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี่จะเป็นวาวๆเลยเนาะ จะเป็นอย่างนี้ทุกใบ นะคะ นี่ค่ะ รอยฟอร์เจอร์แบบ ชุดธรรมดานะคะ ถ้าเป็นงองออย่างนี้นะ เป็นชุดธรรมดาหมดเลย เมื่อกี้รู้สึกของยอก็มีหรือเปล่า นี่ รอยนอนหลับกับอาเนียนะคะ นี่ อ้าว ซ้ำเหรอ อ๋อ คนละสีกัน ใช่ไหม เออ คนละสีกัน คนละ action กันเนาะ อันนี้คือแบบใส่ชุดอยู่บ้าน อันนี้คือใส่ชุด ทำงานอะไรประมาณนั้น อู้ อีกใบหนึ่งนะคะ เอ้ย ใบนี้ซ้ำ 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 เป็นรอยถือปืน ใบนี้ซ้ำ เมื่อกี้ที่เราเจอนักฆ่าเจออะไรด้วย อันนี้ก็จะเป็นอาเนียชุดนักเรียนเนาะ อาเนีย นี่ แม่ยอนะคะ เตรียมปาดคอได้เลย ว้าย โอ้ ทำไมมันเป็นทุกใบเลยเหรอ ขีดตรงนั้นอะ ใบนี้ก็มีนะคะ แม่ยอ แต่มี อันนั้นตรงจุดด้านข้างเหมือนเดิม นี่เหรอ นี่ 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 เห็นยังที่หัวยอด้านซ้าย โอเค เซตครอบครัวค่ะ นี่ เซตครอบครัว นะคะ อาเนียค่ะ อาเนียชุดอยู่บ้านนะคะ อาเนียนี่คนชอบเยอะนะ เด็กๆชอบ เด็กโคงอย่างเราก็ชอบเหมือนกัน <laughs> เอานะคะ 5 ซองถัดมานะคะ นี่ค่ะ เป็นการ์ดรูปครอบครัวเนาะ ครอบครัวสุขสันต์ ดูสิ เป็นรูปกำลังไปช้อปปิ้งกันมานะคะ อาเนียทำไอติมหก ลอยก็แบบ โอ้ช่วยไม่ทัน น่ารักเนาะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นอาเนียนะคะ ทำหน้าตกใจ ก็เขินดิ เขินดู นี่มาไม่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  เป็นรูปครอบครัวแล้วค่ะ สีฟ้า สวย อันนี้แม่ยอนะคะ ใส่ชุดอยู่บ้าน แม่ยอใส่ชุดอยู่บ้านเนาะ ต่อไปเป็นรอยนะคะ รอยหน้าดุ แล้วก็เป็นรอยถือปืนอีกแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจ <coughs> เหมือนจะซ้ำใบที่3หรือเปล่า โอ้ ครอบครัวอีกแล้วค่ะ สีแดง ครอบครัวสีแดงนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็น มีเส้นที่เดิมอ่ะ เป็นรอยนะคะ รอยกำลังเหม่อลอย <laughs> รอยกำลังเหม่อลอย อันเนี้ยจัง ว้าว แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ อันเนี้ยจังค่ะ ใส่ชุดนักเรียน โอเค ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น5ซองสุดท้ายนะคะ 5ซองสุดท้ายนะคะ หรือว่า10ใบเนาะ อันนี้จะเป็นแม่ยอนะคะ ยอฟอร์เจอร์ เนาะ เขิน กำลังเขิน ทางซ้ายนั่นน่าจะเป็นรอยฟอร์เจอร์ โอเค มีอ่ะ มันมีเส้นเกือบทุกใบเลย อันนี้ยอฟอร์เจอร์ สไตล์ ดาเมจ กำลังสู้ นี่ค่ะ นี่เป็นการ์ดแบบ Family นะคะ นี่เป็นการ์ดแบบ Family เนาะ กำลังแบบเล่นไพ่ เล่นไพ่กัน กำลังเล่นไพ่กัน น่ารัก น่ารัก รอยฟอร์เจอร์ค่ะ แต่อันนี้เป็นอีก action หนึ่งนะ นี่ action ถือปืนแล้วยกขึ้น มันจะมี action ที่เราได้เห็นบ่อยๆ ก็คือชักปืนยิง ชักปืนกำลังจะยิงเนาะรอยฟอร์เจอร์ ว้า อาเนียกับรอยฟอร์เจอร์ นะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็น รอยฟอร์เจอร์ค่ะ เป็นแบบใส่ชุดทำงานนะคะ ว้าว นี่นี่นี่สวยมากสวยมาก สวย กำลังคิดอยู่เนี่ยจะไปเกตดีไหมเดี๋ยวดูรอย ไม่รู้อ่ะ ก็ถ้าส่งไปส่งเล่นๆก็ได้ แต่ว่าขอเป็นใบที่ มันไม่ค่อยซ้ำเนาะใบเนี่ย สวย โอ้ มีอีกใบหนึ่งซ้อนข้างหลัง เป็นอาเนียค่ะ อาเนียใส่ชุดนักเรียนเนาะ โอเค ยอค่ะ อันนี้ซ้ำ ยอใส่ชุด ต่อสู้เนาะ เจ้าหญิงหนามหรือเปล่า โค้ดลับเจ้าหญิงหนามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ ว่าของรางวัลวันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างหรือเปล่า เอาละค่ะ สำหรับของรางวัลในวันนี้นะคะ ก็จะมี นี่เลยค่ะ การ์ดอาเนียนะคะ ทำหน้ากำลังเขินอยู่เลยเนี่ย ในด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น นี่ค่ะ อาเนียฟอร์เจอร์นะคะ อาเนียฟอร์เจอร์ ผู้ที่สามารถอ่านใจ ได้ยินเสียง ข้อความคนอื่นพูดในใจได้ อ่านใจได้นั่นแหละ มาค่ะ แม่ยอค่ะ นักฆ่าเจ้าหญิงหนามนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ สวย นะคะ เป็นแม่ยอนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรอยฟอร์เจอร์นะคะ รอยฟอร์เจอร์ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อมาค่ะ เป็นอาเนียนะคะ อาเนียใส่ชุดนักเรียนค่ะ อาเนียใส่ชุดนักเรียนกำลังอ้าแขนอยู่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคเนาะรางวัลต่อมานะคะ เป็น กาชาอาเนียค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมอันนี้ได้มาเนาะที่ผมหมุนได้มานะคะ อันนี้นะคะขออนุญาต ใส่กล่องที่ไม่ใช่กล่องของมัน เพราะว่าตัวนี้รู้สึก ไอ้ก้อนกาชาของอาเนียรู้สึกมันจะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าใครตอบคำถามถูก คนนั้นก็จะได้ เลือกก่อนนะคะ ว่าจะได้รับรางวัลไหนนะคะ ถ้าใครมาตอบก่อนก็จะได้รับอาเนียนี่ก่อนเนาะสำหรับคนที่ชอบนะ คำถามในวันนี้นะคะ คำถามในวันนี้นะคะถามว่า บรอนนะคะบรอนหมาของอาเนียเนี่ย มีความสามารถพิเศษอะไรเอ่ยนะคะสำหรับคนที่ดู Family X Family นะคะจะรู้ว่า บอนมีความสามารถอะไรนะคะ ซึ่งความสามารถของบอนนี่ขอบอกว่า พอๆกับอาเนียเลยอ่ะ โอเคค่ะงั้นยังไงวันนี้พี่นพขอ ลากันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่นพจะเปิดอะไรนั้น ติดตามต่อไปเป็นของเล่นนะคะ พี่นพจะเปิดของเล่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้พี่นพด้วยนะคะ เพื่อพี่นพจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ My Hero ด้านหลังนี้ มันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกัน นะคะ แต่ว่ายังไม่เปิดเราจะเปิดของเล่นก่อนเนาะโอเคค่ะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ